สวัสดีครับพี่ๆน้องๆเพื่อนๆนะครับที่รับชมช่อง Visiter DIY อยู่นะครับ วันนี้ผมได้สั่งสินค้าออนไลน์นะครับจาก Lazada นะครับ เ เจ้ากล่องนี้นะครับก็คือโคมไฟโซล่าเซลล์นะครับแบบโคมไฟถนนนะครับ สั่งมาในราคาสองร้อยหกสิบห้าบาทรวมค่าส่งเป็นสองร้อย เก้าสิบแปดบาท ครับเดี๋ยวเราก็มาแกะกันเลยนะครับว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับ ครับ ดูข้างในกันนะครับ ข้างในที่ได้มาก็จะมีตัวเจ้าโคมไฟถนนหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ปุ๊ก นะครับปุ๊กสำหรับยึดนะครับ แล้วก็รีโมทนะครับยังมีอะไรอีก อ๋อ หมดแล้ว ส่วนที่เหลือตัวนี้คือ ขายึดนะครับขายึดติดกับกำแพงหรือว่าติดกับไม้หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาลองดูนะครับว่าข้างในมีข้างในเป็นยังไงบ้าง เอ่อ โคมไฟตัวนี้ก็จะให้มาทั้งหมด สี่ สี่ดวงนะครับ เขาแจ้งมาว่าห้าร้อยห้าสิบวัตต์นะครับ เอ่อโคมไฟถนนพร้อมแผงโซล่าเซลล์นะครับ แผงส่องระยะไกลนะครับแบตเตอรี่คุณภาพสูงประหยัดพลังงานใช้พลังงานแสงอาทิตย์นะครับแล้วก็กันน้ำได้นะครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ เดี๋ยวลองมาดูโหมดการใช้งานของมันนะครับ เดี๋ยวแกะ รีโมทดู ในการใช้รีโมทต้องดึงแผงพลาสติกนี้ออกมานะครับเพราะว่ามันกันถ่านไว้อยู่นะครับจะเห็นได้ว่าตัวรีโมทนะครับ มี on มี off นะครับแล้วก็โหมดสามโหมดนะครับหนึ่ง สอง สามนะครับ โอเค เดี๋ยวลองเปิดที่เครื่องก่อน สว่างเหมือนกันนะครับสว่างดีเหมือนกัน ลองปิดดูนะครับ ปิด เปิดด้วยรีโมทโอเคได้ <coughs> ส่วนโหมดหนึ่งนะครับโหมดหนึ่ง ทำงานยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ โหมดหนึ่งเขาแจ้งไว้ว่าถ้าเกิด ดับไปเนี่ยคนเดินผ่านถึงจะติดนะครับใช้เวลาประมาณสามสิบวิถึงจะปิด เดี๋ยวผมจะลองอยู่เฉยๆนะครับ ดับไปแล้วนะครับ ดับไปแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะมาลองดูว่าถ้าเกิดมีอะไรเดินผ่านหรือว่า เราเอามือเข้าไปสัมผัสมันจะติดไหม อ่ะมือสัมผัสเข้าไปก็ติดแล้วครับเหมือนกับคนเดินผ่านนะครับ ส่วนโหมดที่สองนะครับ ความสว่างอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเวลาเปิดนะครับแต่พอถ้าเกิดคนเดินผ่าน คนเดินผ่านจะเพิ่ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นสว่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวลอง ลองอยู่เฉยๆดูนะครับว่ามันจะหรี่ลงไหม จะหรี่ลงมาเหลือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมไหม อ่ะนี่แหละเรียบร้อยแล้วครับจะหรี่ลงมาเหลือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าถ้ามีคนเดินผ่าน นะมันก็จะขึ้นไปเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ สว่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนโหมดที่สามนะครับเดี๋ยวลองโหมดที่สามดู อ๋อโหมดที่สามใช้งาน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตลอดเลยนะครับเปิดระหว่าง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตลอดเลย แล้วก็ให้โหมด เอส โอ เอส มาแต่ว่าผมไม่รู้จะใช้ได้หรือเปล่าเดี๋ยวลองดูนะครับอาจจะไม่มีไม่มีฟังก์ชันอะไรนะครับ โอเคกดดูแล้วไม่ได้ขยับเขยื้อนอะไรเลย เดี๋ยวเราปิดไฟดูก็ได้ ไม่มีอะไรเลยนะครับก็ไม่ได้ใช้งานอะไรตัวนี้นะครับ ก็จะใช้ได้อยู่แค่ on off นะครับ on off แล้วก็โหมดหนึ่งโหมดสองโหมดสามแค่นั้นเองนะครับ โอเค เดี๋ยวเราลองมาดูด้านหลังนะครับ อันนี้เป็นเซนเซอร์นะครับ สำหรับที่ว่าจับความเคลื่อนไหวนะครับถ้าเกิดมีใครเดินผ่านหรืออะไรมันก็จะติดขึ้นมานะครับ ส่วนด้านหลัง ตัวนี้เป็นขายึดนะครับ ใช้ง้างออกมานะครับมันก็จะมา อยู่ในตำแหน่งที่เราจะต้องการส่องไฟนะครับ แล้วก็ส่วนด้านหลังก็จะเป็นแผงโซล่าเซลล์นะครับ ให้มา ก็มีซีลกันน้ำมาให้เรียบร้อยนะครับกันน้ำ เวลากันน้ำฝนอะไรพวกนี้ครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับในราคา ไม่เกินสามร้อยบาทสองร้อยเก้าสิบบาทนะครับ น่าจะอยู่ถึงเช้านะครับเพราะว่ามันเป็นโหมด ติดเมื่อคนเดินผ่านนะครับหรือว่าสว่างแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผมว่ามันยังไงก็ถึงเช้านะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืม ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ Visiter DIY นะครับ แล้วก็จะเอา โคมไฟ รุ่นใหม่ๆนะครับมา รีวิวให้รับชมกันนะครับครับผมขอบคุณที่รับชมครับ